บุ้ยพี่น้องมาเบิ่งรถอัดเฟือง นั่น
นี่ไง
พูนเออพุ่นคันหนึ่งพุ่น พุ่นคันหนึ่งพ่วมมา มาอัดเฟืองซอยกันจ้ะพี่น้อง
มาละขายอะไร
เออบึนบันบึนบันอยู่อัดเฟืองซอยกัน
อ่ะ
เห็นบ่ลูกหลานเห็นบ่
เห็น
พูนพูนพูน พูนเขาเจ้ามาอัดเฟืองซอยกัน โอ้ตัวนั้นมาขนเอาเฟืองพร้อม
เป็นรถไถ
เห็นบ่
เจ็ด
อืมเห็นบ่นั่น
เห็น
สองคันเลย นั่งดีๆลูกมันจะตก
มาตั้งตก
อืมมันจะ
มาตั้งตก
อืมจะตกนู่นดูดูดูนู่นนู่นนู่น
อะไร
อืมเขา รถเอออันนี้ตัวนี้รถขน
แม่ละคุณ
อืม ตัวนี้รถอาด
เดินอาจ
สองคันเลยมาช่วยกัน
มาช่วยกัน
อืม ช่วยกันสองคันเลย มึงแน่มึงแน่ผลผลพ่วมมาหยาบหยาบ พ
อืมู
นเออคนก็ขนใส่ขนใส่
ควรใช้
อืมเห็นบ่ลูกหลานเห็นบ่
เห็น
อืม พระเจ้ามาอัดเฟืองมาให้ควายให้งัวกิน ปุ่นอุ้ยมีแตะก้อนใหญ่ๆ มีแตะก้อนใหญ่ๆเพิ่นแบกขึ้น
คุณแม่
อืมเพิ่นแบกขึ้นได้น่ะมีแตะก้อนใหญ่ๆได้น่ะพุ่นน่ะ อืม ตัวนี้กะ มันเข็นเฟี้ยง นี่ อัดจอรออยู่นี่ พุ่นน่ะ สมัยคุมื้อนี่มันทันสมัย รถอัดเฟืองก็บ่ได้ยาก เฟืองบ่ได้เก็บยาก พุ่นไปล่ะพวกคันนี้คันนี้เป็นตัวอัดคันนั้นเป็นตัวขน สองคันเลย
ไม่ ให้ไหน
เออสองคันเลยช่วยกัน
มาแล้ว
เออช่วยกันสองคันเลย
รถ
อืม
รถพ่วงรถ
อืมอืม
รถจะลง
ตัวนี้อัดรถอัดนี่
รถตัดอุ้ยยาย
อืมตัวนั้นรถอัดตรงนี้รถมาขนนี่
สองอัน มาแล้ว
อืมทั้งขนไปทั้ง
วินานาสองอัน
อัดไป เออสองอัน สองคันเลยนู่นตัวนู้นไปนู่นนู่น อัดเป็นก้อนมันก็ตกตุ่มลง
อุ้ยสองอัน
อืมเห็นบ่ลูกหลานเห็นบ่
เห็น
นู่น
ปิดประตูด้วย
คุณ นั่งอยู่ในแอร์อย่างดีเพิ่นได้รถอัดเฟียง
เนี่ย
อืม อืมนั่นนั่นเบิ่งแน่เบิ่งแน่เพิ่นขนขึ้นเพิ่นขนขึ้นรถ
ไม่จะดูหนู
เออเพิ่นขนขึ้นรถ